ลูกตั้งใจร้องหน่อย แต่ลูก entertain พี่ๆเขาอยู่โอเคได้ แม่บอกว่า ร้องต่อไปลูก เพราะว่าช่วงกลางคืนจะเป็นช่วงเอ่อเข้าเวรนะคะเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงก่อนจะไปนอนกันนะคะ อันนี้สัญญาจริง ว่าเราจะไปนอนนะคะ ขอเพลงช้าหรือเพลงเร็ว เพลงช้าพิมพ์หนึ่งเพลงเร็วพิมพ์สองค่ะ ใครอยากฟังเพลงช้ากดหนึ่งใครอยากฟังเพลงเพลงเพลงเร็วกดสองค่ะ เป็นเจ้าคนกันยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน เป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแต่แค่บ้านอยู่ จะมีชายใดไม่ได้ต้องการจะมีชายใดไม่ได้ต้องการไม่ปองมองนั้นแม่ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปนะทำแรงมาเงาหอย เป็นน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยต้องเอ็นดูอ่ะแน่เด้ออายเดิมต้องปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆพอน้องได้ปล่อยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหายพัดเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะขออย่ามาบั่นไม้ คอยแรมปีน้องนี่เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแท้แน่นายหรืออายก็อย่ามาแล <laughs> น้องเป็นคน สุพรรณ <laughs> น้องเดินเก่งน้องชอบเดินไปสุพรรณแต่น้องก็เลยไปขอนแก่นแล้วแวะอยู่ก็เลยร้องเพลงนี้ได้ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะขออย่ามามั่นหมายคอยแรมปีอ่ะน้องนี่เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแน่นายหรืออายก็อย่ามาแล เอาละค่ะเพลงไทย เพลงไทยเพลงไทย เพลงไทยเขาบอกว่า แม่หนูเพลงลูกทุ่งกลางคืน พี่พี่เพลงเพลงลูกทุ่งตอนกลางคืนพี่พี่จะปิดเครื่องป่ะ เฮ้ยหนูติดแกรมนะเนี่ยตอนเนี้ยหนูอยากติดแกรมนะ นึกไว้ทุกนาทีข้าก็ไปได้ดีแล้วคงไม่มาขีดควายยับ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 เขานั้นคงแน่อายเบื่อหน้าหลังควายเบื่อเคียวเคียวเยอะ นึกไว้ทุกคืนวันที่เที่ยวเที่ยวยืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไม่ได้ดีมีค่าก็ลืมสาวสาว คนซื่อชื่อรวงให้เธอคนเล็กแดง แก้มแก้มแดงๆอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวครับดังตัวเดียวซึ่งทำให้บทเดียวคน ลวงให้เรามองหมดนะที่หรือใจคน ดังก็ลืมล้างควาย ฟิวฟิวลูกทุ่งติดแกม ได้เจอคนเล็กแดงปากแดงแก้มแดงๆอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สังนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเจียวครับดังตัวเดียวจึงทำให้คนเดียว ลวงให้เรามองมองนะที่หรือใจ มาดังก็ลืมล้างควาย ขอบคุณค่ะ เอ๊ะเอาขอเสียง เอ็ม วี พี หน่อยแล้ว เอ็ม วี พี ด้านซ้ายวู้ ด้านขวาด้วยค่ะ อ่าด้านซ้ายและด้านขวานะคะมารอกันเต็มเลยนะคะ นักร้องติดแกรมที่ติดง่วงด้วยนะ นักร้องติดแกรมที่ติดง่วงนิดนึง แต่ ประชากรสำคัญนะ คือ แกสามารถทอดทิ้งคน สองพัน คนได้เหรอ ทอดทิ้งได้กดหนึ่งทอดทิ้งไม่ได้กดสอง Impact Arena เมืองทองธานีเลยนะ แกเข้าใจไหมคือ ฉันไม่สามารถทิ้งพวกเธอได้เลย เขาเชื่อไหม คือ เธอเป็นเหมือนพลังอะ เป็นเหมือนน้ำบ่อทราย น้ำบ่อทรายคืออะไรวะ น้ำซึมบ่อทรายในใจฉันอะ เออเธอเป็นเหมือนน้ำซึมบ่อทรายในใจฉัน เธอเหมือนน้ำนิ่ง น้ำไหลลึกลึกแล้วยังคิดว่าลึกแต่ยังลึกกว่านั้นอีก น้ำที่ว่าลึกยังไม่เท่าใจของพวกเธอเลย อาริยาโตโกเซมัสพิทากะ ได้สิ เป็นหมาเด็กของพี่ก็ได้พี่บอกเลย พี่ทากะอาริกาโต today you wanna you wanna hear some Japanese song again? Today I can sing so many Japanese song in my mind, but I can I can sing only a little bit of それしは国の中であなたと巡りなえら You're everything, you're everything. あなたとはぐねも忘れも優しい嘘ならいらない Yes, that's all. แล้วร้องเพลงนี้ ในสาวอีสานรอรัก โคตรจะคัน contrast อาริยาโตทากาซัง ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วมันมีเพลงญี่ปุ่นนะคะเอ่อหลายเพลงเลยนะคะเอ๊ะเอ่ออุทาดะฮิคารุนะคะหรือแม้กระทั่งในยุคก่อนเนาะมันก็จะมีเพลงของหลายๆเพลงเลยนะ มีเพลงซูบารุใครทันซูบารุบ้างซูบารุซูบารุโอ้ยไซเกเรนามิมุเอสุ ทาราเทียเดเฮโรราเคเรบา ใครทัน เธอไม่ทันอ่ะ ฉันจะพยายามให้เธอฟังเพลงอย่างอื่นนะคะ แม้พี่ทากะอยากฟังเพลงนี้ไหม อ่ะหนูจะฟังอ่ะทุกคนลองฟังเพลงนี้นะคะซือบารุนะคะไหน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 พี่ๆห้องเราฝากฟังด้วยนะ <laughs> พี่ๆในห้องฝากฟังด้วยนะโอเคนะ โอเคฝากฟังด้วย โอเคพร้อมแล้วลองนะฮะโอเค หนูอยากลองว่ามันร้องว่าอะไร หนูก็ลองมั่วไปนะ ขอดูขอดูเนื้อก่อน เอาคีย์ผู้หญิงผู้ชายเอาผู้หญิงก่อนเนาะ ซูบารุไม่รอเลยซูบารุ ลองมาก่อนอย่าเพิ่งขับไปสิรอก่อนซูบารุใจเย็นๆรอก่อนรอก่อนโอเคแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม <coughs> 目を閉じて何も見えず、悲しくて目を開ければ、荒野にも顔見しより他に見えるものはなし。ああ、砕け散る定めの星たちよ、せめてひそやかにこの身を照らせよ。我は行くは後ろき頬のままで。